เพราะฉะนั้น หนูอยากจะให้ทุกคนกลับมารักคนคนหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นคนแรกเป็นเบสพื้นฐานคนแรกที่เราจะต้องรักที่สุด นั่นคือสิ่งที่แม่ได้สอนหนูมาตลอดเวลาเลย คนคนนั้นก็คือ ตัวเอง เอ้า มันควรจะซึ้ง
นี่ฟังนึกว่าแม่ไงนึกว่าหมายถึงแม่
มันควรจะซึ้ง
นึกว่าตัวเองซะงั้น
มันควรจะซึ้ง มันต้องรักตัวเองก่อนนะ ใช่ไหม
ปูมาซะนึกว่าแม่
แม่สอนมาตลอด แม่ก็บอกว่ายังไงเราต้องรักตัวเองก่อนอย่างแรกนะคะ ถ้าเรารักตัวเองเป็น เราก็จะรักคนอื่นเป็น บางคนใช้ความรักไม่เป็น มีรักไปก็เท่านั้น ใช่ไหม พอบางคนมัวแต่โทษความรักที่มันไม่ดีจริงๆแล้วคุณหรือเปล่าที่เป็นคนที่รักไม่เป็น อย่างแรกก่อนต้องเริ่มว่ารักตัวเองก่อน ดูว่ารักได้ดีแค่ไหน นั่นจะส่งผลให้คุณรักคนอื่นได้อย่างดีเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีเพลง ที่ทำให้ หนูรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ตอบโจทย์ กับใครหลายๆคนมากกับสิ่งที่แม่สอนทุกๆอย่างมันเริ่มต้นจากตัวเองก่อน แต่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะต้อง โดนทำร้ายก่อน ให้แบบว่าเจ็บจี๊ดๆแล้วค่อยรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมารักตัวเองดีกว่า แต่วันนี้ถ้าใครยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น ไม่ต้องไปเรียนรู้หรอกค่ะ เรามาบอกคุณแล้วว่าเริ่มจากรักตัวเองก่อนดีกว่า มา เฮ้ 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 เมื่อความรักมันพังลง เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้ว เขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย ไม่เคยหันมองดูตัว มัวเสียดายวันเวลา ฝันว่าอาจจะคืนมาเหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลย แค่เพียงกลับมาสนใจใคร ครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตาย มันก็เท่านั้น เหลืออีกหนึ่งชีวิตที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชี ตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม โย่
ทุกคำในเพลงนี้มีความหมายดีมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกๆคนเก็บไว้เก็บเอาไว้เยอะๆ
ครึ่งหนึ่งของชีวิต ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกหนึ่งชีวิตที่มันยังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม เก็บชีวิตที่เหลือทำให้ดีจะได้ไหม Yeah!